สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับ ตัว Citizen Promaster Dark Raider Limited Edition 100 Anniversary นะครับรหัสตัวนี้ก็เป็นรหัสตัว AV0077-82E นะฮะ ตัวเนี้ยก็ทำอยู่ประมาณ Limited อยู่ประมาณสัก 3,000 เรือน ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่เฉลิมฉลองตอนที่ Citizen เนี่ยนะครับครบรอบ 100 ปี ซึ่งออกมาประมาณด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ ก็รุ่นแรกก็จะมี CC 7005-16G เป็น Citizen Satellite Wave GPS EcoDrive นะครับ เป็นตัวเรือนกลางนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นตัว CA 0716-19E อันนี้เป็น Citizen Promaster EcoDrive 200 เมตร Diver Chronograph อันนี้ก็ตัวด้านขวานะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ออกมานะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ AV 0077-82E Citizen Promaster ตัวนี้นะครับ Tsuno Racer ตัวนี้นะครับ จะบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆต้องย้อนกลับไปปี 1973 ครับ ทาง Citizen นะก็ได้เปิดตัวนาฬิกาจับเวลามารุ่นหนึ่งนะครับ คือรุ่น Tsuno Chrono Challenge Timer นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับตัวรุ่นนั้นนะครับใช้ caliper คือตัว 8110 ซึ่งโดดเด่นด้วยเรื่องของ Column Wheel และก็ Flyback นะครับ ซึ่ง Column Wheel เนี่ยก็เป็นกลไกชนิดหนึ่งของการจับเวลานะครับ ส่วน Flyback เนี่ยก็คือตัวการจับเวลา เก็บวินาทีที่จับไปเรื่อยๆนะครับ พอเรากด stop ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะหมุนกลับ สมมติว่าถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 11 นาฬิกานะครับ มันก็จะหมุนกลับไปตรงนี้ อันนี้เรียกว่า flyback ตัวขนาดเคสนะครับอยู่ที่ประมาณ 44.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตัวเคสนะครับกับตัวสายเนี่ยทำจากตัว stainless steel นะครับ แล้วเขาก็มีตัวเขาเรียกเป็นเหมือนคล้ายว่าเหมือน IP Gray นะครับ ก็คือคล้ายๆเหมือนการเคลือบ coating อย่างหนึ่งฮะทำให้มันสีดำๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาจับงานจริงๆนะครับ มันจะออกสีออก gray ก็คือสีเทาแต่ออกเทาเข้มๆ แต่พอเวลาขึ้นข้อนะครับ ก็จะเป็นสีดำๆหน่อยนะครับ ส่วนตัวเรือนนะครับ ตัวในด้านความหนานะครับ อยู่ที่ประมาณ 15มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะฮะทำจาก sapphire crystal นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเคลือบกันแสงสะท้อนอยู่ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ตัวขอบด้านขอบเนี่ยเขาจะมีการเหมือน chamfer นะครับทำให้เหมือนกับรับกับตัวเรือน ซึ่งตัวเรือนจะมีความโค้งมนตรงนี้ฮะมีเห็นขอบไหมครับ ขอบจะโค้งตัวกระจก sapphire ก็จะนูนขึ้นมา แล้วก็ทำ chamfer ซึ่งจะทำให้ มัน โค้งรับกับตัวเรือนมากขึ้นนะ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง EcoDrive นะครับ E210 ซึ่งตามสเปคอ่ะก็จะบอกว่าบวกลบประมาณ 15 วินาทีต่อเดือน ด้วยความถี่ประมาณผลึกควอตซ์นะครับ 2,768 เฮิรตซ์ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดชาร์จเต็มๆนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 7-8 เดือนนะครับ แต่ว่าในการชาร์จเนี่ยก็เราอาจจะชาร์จจากการใช้งานประจำวันก็ได้ ก็คือใส่ทำงานนั่งทำงานพวกนี้นะ ก็จะมีแสงจากไฟอาคารขึ้นมา หรือออกไปด้านนอกนะครับ ก็จะมีตัวแสงอาทิตย์ในการชาร์จไฟ นะ เรามาดูบนหน้าปัดนะ บนหน้าปัดเนี่ยก็มี ทำหน้าปัดเป็นสีดำนะครับ ค่อนข้างจะดำแบบดำเงานะ เท่าที่ผมดูจากของจริงเนี่ยก็คือดำเงาเลย แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะมีสะท้อนจากแสงนะครับ ก็คือติดที่ตัวกระจกนะครับ ซึ่งก็อาจจะติดฝ้าบ้างนะครับ แต่ทีนี้บนหน้าปัดเนี่ยดูหลายวงมากนะ ก็จะเป็นหน้าปัดค่อนข้างยุ่งมากนะครับสำหรับบางคนที่ชอบนาฬิกาแบบหน้าปัดสะอาดสะอาด clean หน่อยนะก็อาจจะไม่ได้ชอบนาฬิกาพวกจับเวลามากนัก ซึ่งตัวเนี้ยผมมองว่าในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยที่เขาทาง Citizen ก็ใส่ใจระดับหนึ่งนะ คือเนื้อหน้าปัดมันเยอะแล้วนะครับ ในวงเล็กๆเยอะ sub-dial นะครับมันเยอะแล้ว เขาก็เลยสกรีนแค่คำว่า WR 200 แล้วมีคำว่า Citizen แล้วก็มีแค่ on off เท่านั้นทำให้หน้าปัดมันดูค่อนข้างจะไม่ต้องมีสกรีนมากไปกว่านั้น ซึ่ง หน้าปัดเนี่ยจะมีตัว sub-dial ทั้งหมดอยู่ 4 วงนะ 4 วงเนี่ยวงแรกนะครับ อยากให้ดูนะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับ 12 นาฬิกาเนี่ยก็คือเป็นการจับเวลาแบบถ้าเรากดปุ่มที่ตำแหน่ง 11 นาฬิกานะครับ เป็นการ start เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ start ปุ๊บเนี่ยเข็ม จับเวลานะครับ วินาทีเนี่ยก็จะเริ่มเดินละ ซึ่งเวลาเดินปุ๊บเนี่ยตัว sub-dial ตัวที่ 12 นาฬิกาเนี่ยจะค่อยๆเดินไป เมื่อเข็มวินาทีเดินครบ 1 รอบนะครับที่ 12 ก็คือ 60 วินาทีนะครับ ตัวเข็มตัวนี้ก็จะเดินมาที่1ช่องนะครับ ก็คือบ่งบอกว่าจับเวลาได้ 1 นาทีนะ แล้วก็ส่วน sub-dial วงต่อไปที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ก็จะเป็นที่ sub-dial ที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกา ตัวนี้ก็คือหมายความว่า ตัวนี้สามารถจับเวลาได้ถึง 12 ชั่วโมง ถือว่านาฬิกาตัวนี้จับเวลาได้ใช้ได้นะครับ ผมว่าในความรู้สึกผมนะ sub-dial วงต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็น วงเข็มวินาที อันนี้วินาทีจริงๆนะครับเป็นการดูเวลานะครับ sub-dial สุดท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้ที่ซ้ายมือนะครับ ที่ตำแหน่ง 9 นาฬิกา แต่วงนี้จะวงใหญ่ที่สุดนะฮะ ใหญ่กว่า 3 วงที่เหลือนะครับ ตัวนี้เป็นตัว power indicator ก็คือบ่งบอกว่าสามารถที่จะ เก็บสำรองพลังงาน ตอนนี้อย่างตอนนี้อยู่ต่ำกว่า 50% แล้วนะครับ อาจอยู่ไม่ประมาณสัก 30% ซึ่งตัวนาฬิกาก็ยังเดินได้ปกตินะครับ แล้วก็ค่อนข้างเดินแม่นยำด้วยนะ มาดูที่ตัว วันที่เนี่ยทางดีไซน์ของทาง Citizen นะครับ ก็คือเขาเอาย้ายช่องวันที่นะครับ มาอยู่ที่ตำแหน่งที่ระหว่าง 1 นาฬิกาและ 2 นาฬิกาก็คือประมาณ 1 นาฬิกา30 นาทีนะครับ ตรงนี้อยู่ช่องกลางนะครับ จะเป็นวันที่เลย ซึ่งตัวพื้นวันที่เนี่ยจะเป็นสีขาว แล้วตัววันที่เองจะเป็นสีดำ นะ มาตรงตำแหน่งนี้ที่หลายคนตำแหน่งอะไรนะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเข็มบ่งบอกว่า on off ก็คือเป็นการตั้งเวลาปลุกนะครับ อย่างตอนนี้ เรา off อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราจะให้มัน on เราก็กดปุ่มที่ตำแหน่งที่ 5 ประมาณ 5 นาฬิกานี้นะครับ กดปุ่มเข้าไปนะครับ มันจะ on ดูนะครับ on ละ ทีนี้เราสามารถที่จะ ดึงออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เล็บนิดนึง ซึ่งหมุนเนี่ยเดินหน้าถอยหลังก็ได้ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะฮะ อันนี้ เดินหน้า อันนี้ถอยหลังนะ สามารถไปไหนก็ได้ นี่คือการตั้งเวลาปลุกนะครับ อย่างตอนนี้ประมาณใกล้ๆเที่ยงละ ผมขอตั้งเวลานิดนึง ดูว่า มันจะร้องไหม การปลุกนี่ก็ตกประมาณสัก 20 วินาทีเนาะ เท่าที่ดูนะครับ ผมว่าใช้งานได้จริงนะ แต่ว่าอาจจะปลุกไม่ได้ดังมาก กลับมาที่การจับเวลานะ เดี๋ยวผมจะ กดปุ่ม stop นะครับ สังเกตนะ กด stop ปุ๊บ นะครับ stop เนี่ย เข็มวินาทีตรงนี้ที่จับนะครับ ก็หยุดเดินละ เดี๋ยวสังเกตนะฮะ ระบบ flyback ก็คือเข็มวินาทีเนี่ยจะวิ่งย้อนกลับมาตรงนี้นะฮะ วิ่งย้อนกลับคือทวนเข็มนาฬิกา กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม reset เห็นไหมครับ แป๊บเดียวกลับมานะ พอเราใช้เสร็จนะครับ พูดถึงว่าถ้าเราไม่อยากให้นาฬิกามันถูกกินตัวแบตเตอรี่ไปมากนะครับ เราอาจจะปรับ off ไปนะครับ มันไม่ต้องมานั่งร้องตลอดเวลาตอนที่เราตั้งไว้ นะครับ มาดูตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวเรือนนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบปิดทึบเลยนะ แล้วอาจจะมีตัวน็อตยึดอยู่ประมาณสัก 4 จุดกันน้ำนะ ส่วนตัวลักนะครับ ลักเนี่ยเป็นอะไรที่แบบจริงๆถ้าถามผมนะ ค่อนข้างขัดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวลักเนี่ยเท่าที่ผมวัดนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 12 มิล ซึ่งเขาดีไซน์ไว้ตรงเนี้ย เล็กมากนะครับ แต่ว่าเขากลับมาดีไซน์ตัวสายนะให้เข้ากับตัวเรือน สังเกตจะมีตัวนี้ ตัวกลางข้อกลางนี้นะ ตัวเนี้ย สมมุติถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนจากสายเหล็กตรงนี้นะครับ ไปเป็นตัวสายหนังเนี่ย มันก็มีประมาณสัก 2 ทางเลือกเอง 1 ก็คืออาจจะต้องไปสั่งสาย ซึ่งเป็นตัว Tsuno Racer นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ทาง Citizen ออกมาก่อนหน้านี้ประมาณสัก4สีเนี่ย ก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ซื้อสั่งสายทาง Citizen โดยตรง ซึ่งราคาก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่งั้นก็อาจจะต้องใช้วิธีการ ไปเปลี่ยนตัวเนี้ยส่งนาฬิกาทั้งเรือนนะครับ ตัวเนี้ยไปให้ช่างตัดสายนาฬิกาตัด ซึ่งข้อกลางยังไงยังต้องใช้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย สังเกตตัวสายนะครับ ตัวทาง Citizen เนี่ยเขาก็จะมีการเจาะรูมาให้ตัวนี้เป็นข้อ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 ไปหมายว่าเราสามารถตัดได้นะ แต่เท่าที่ผมดูนะ ตัว buckle เนี่ย buckle ของตัว Citizen เองเนี่ยมีการ engrave ก็ครับ ในส่วนของตัว buckle เนี่ยมีรู adjust น้อยไปนิดนึงนะครับรู้สึกผมนะ มันน้อยเกินไป เพราะว่าเท่าที่ผมตัดสายนาฬิกามานะ คือซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้สายนาฬิกาตัวเนี้ยขึ้นข้อนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อดูก่อนแล้วกัน ข้อมือผม 7.25 นิ้วนะครับ กับ Citizen Promaster ตัวนี้นะครับ ขึ้นข้อดูเนี่ย จะสังเกตว่ามันความรู้สึกผมเนี่ย มันจะรวมๆนิดนึงนะ มีความหน่วงๆ มีความถ่วงๆอยู่ เพราะเนื่องจากว่าตัวที่ผมบอกไป belt buckle นะครับเขาจะมีตัวรู adjust อยู่แค่ 2 รูเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดผมตัดสายเอาข้อออกอีกหนึ่งข้อนะครับ แล้วใช้เลื่อนรูสุดแล้วเนี่ยลองดูแล้วนะครับ มันค่อนข้างแน่น แต่ถ้าเกิดว่าเรา ใส่ข้อไปปุ๊บเนี่ย มันทำให้ข้อรู้สึกว่ามันจะไม่ถึงกระชับมาก แต่ว่าถามว่ามันใส่ได้ไหม ได้ครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ในขณะที่เราเข้าที่มืดนะฮะ ตัวสาร lumibright ที่อยู่บน marker ต่างๆ รวมถึงเข็มนาทีและเข็มชั่วโมงนะ ผมก็มองว่ามันสว่างนะ แต่มันไม่ได้สว่าง มากนัก แล้วก็สว่างได้ไม่นาน ก็จะค่อยๆหมดลงไป ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าโอเคเรือนนี้อาจจะไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำก็จริง แต่ว่ามันเป็นนาฬิกาที่กันน้ำถึง 200 เมตร น่าจะทำสาร lumibright ที่สว่างกว่านี้ ซึ่งก็อาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับ หลังจากเราดูตัวสารเรืองแสงบนหน้าปัดแล้วนะครับ จะบอกว่าผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่าตรงบนหน้าปัดตรงขอบด้านในนะครับ มีตัว tachymeter นะครับ เป็นตัววัดความเร็วอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Citizen เนี่ยเขามีการดีไซน์ในส่วนของขอบกระจกหน้าปัดเห็นไหมฮะที่เป็นตัว Crystal Sapphire เนี่ยนะครับ ทำให้เหมือนกับว่าเราดูตัววง tachymeter ได้ดูยากขึ้นนะครับ ซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยการใช้วัดเรื่องความเร็วของรถยนต์ก็ดี หรือวัดความเร็วอื่นๆ แล้วแต่เราจะ apply ไปใช้นะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ นะครับ แต่ว่าอาจจะอ่านยากหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน มีคำถามหรือ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะทิ้ง Comment ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ รบกวนกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ